Movie Shake สนับสนุนโดย True Gigatex Pro Life เน็ตบ้านไฟเบอร์อันดับหนึ่ง ครบกว่า คุ้มกว่า แรงกว่าทุกกระแส
สวัสดีครับ ได้เวลาของ Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับตอนนี้เรามาติดตามข่าวนี้กันก่อนครับ หลังจากที่ Thor Love and Thunder นะครับได้เผยโฉมของคริสเฮมเวิร์ดกับบททอ แล้วก็บทบาทของเจนฟอสเตอร์ที่แสดงโดยนาตาลีพอร์ตแมนไปแล้ว คราวนี้ถึงตาของ Christian Bale กับการเผยโฉมวายร้ายกอร์ The God Butcher กันบ้างครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในภาคนี้ Thor เทพเจ้าสายฟ้าต้องการแสวงหาความสุขและความสงบ แต่ชีวิตเกษียณของเขาดันถูกขัดขวาง เพราะว่านักฆ่าแห่งกาแล็กซี่ที่รู้จักกันในชื่อของกอ นักเชือดเทพเจ้าที่ต้องการกำจัดทวยเทพให้สูญพันธุ์เพื่อที่จะรบกับภัยคุกคามใหม่นี้ครับทอเนี่ยจึงต้องขอความช่วยเหลือจากราชาวาลคิรี่คอและแฟนเก่าอย่างเจนฟอสเตอร์ผู้ซึ่งทำให้ทอเนี่ยต้องแปลกใจเพราะว่าเธอกลับมาอีกครั้งหลังจากหายไป 8 ปี และคราวนี้เธอเนี่ยก็กลายเป็นทอผู้ทรงพลังเหมือนกันครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมีกำหนดฉายในบ้านเรา 6 กรกฎาคมในโรงภาพยนตร์นะครับ เอาละครับ แล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ ส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Movie Shake.